สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเก็บใบกระเพรานะคะเพื่อนๆ เก็บใบกระเพราก่อน นี่นะคะใบกระเพรางามงามนะคะใบกระเพราหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ ขึ้นเยอะเลยนะคะใบกระเพรา เดี๋ยวเราจะ เก็บไป ผัดกะเพราหมูนะคะ ผัดกะเพราหมู ไม่รู้จะกินอะไรนะคะวันนี้เราจะผัดกะเพราหมูนะคะเพื่อนๆ เราจะเด็ด ไป ห้าหกยอด งามงามนะคะ กระเพรา อยู่บ้านนอกก็ สบายนะคะมีที่ปลูกนู่นนี่ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ผัดกะเพราถ้วยเดียวนะคะแม่ ได้กะเพรามาแล้วเดี๋ยวเด็ดดอกกะเพราค่ะ กะเพรา สวยๆเลยนะคะ ใบใหญ่ๆเลยค่ะ กะเพราหน้าฝน สวยนะคะ ถ้าหน้าแล้งนี่ใบน้อยเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ กับข้าว เช้ามาเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะทำอะไรดีนะกับข้าว ถามแม่ว่าแม่วันนี้จะกินอะไร แม่ก็ไม่ตอบนะคะแม่ก็ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกัน เราก็เลยลำบากใจนะคะ จะทำอะไรให้แม่กินดีเนาะ บางครั้งก็ตอบบางครั้งก็ไม่ตอบค่ะ ถ้าวันไหนแกนึกอยากจะให้ทำอะไรแกก็จะบอก วันนี้แกไม่บอกเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เลยคิดเมนูมา แม่กินผัดกะเพราหรือเปล่า แม่ก็ไม่ตอบ เราก็เลยผัดนะคะไม่รู้ว่า จะกินหรือเปล่านะ กินได้นิดหน่อยก็ยังดีนะคะเพราะว่า แม่เขาต้องกินยาตอนเช้าก็มียาความดันนะคะต้องกินยาความดันประจำเนาะ ควบคุมความดันอยู่นะคะ กินได้ไม่ได้ก็ สี่คำห้าคำก็ยังดีนะคะ ข้าวไม่เท่าไหร่นะคะแม่เพราะว่าแม่กินนมตอนเช้าก็จะกินนมนะคะชงนมอุ่นๆตอนเช้าเนาะ นมเป็นกระป๋องนะคะชงให้ดื่มทุกเช้า วันละหนึ่งแก้ว ตอนเช้านะคะ พอกินนมแล้วก็ไม่ค่อยหิวข้าวแล้วนะคะแม่ ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำล้างน้ำ ล้างสักสามน้ำนะคะ คนทำกับข้าวนี่แหละค่ะคิดหนัก ว่าวันวันนึงจะทำกับข้าวอะไรเช้ามากลางวันเย็นนะคะสามมื้อเลย คนทำนี่แหละคิดหนักนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เรานี่เป็นทุกวันเลยนะไม่รู้จะทำอะไรกับข้าวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาสับหมูค่ะ สับหมูนะคะ ผัดกะเพราเมนูผัดกะเพรานะคะเมนูเขาบอกว่า เมนูผัดกะเพราเป็นเมนูสิ้นคิดจริงหรือเปล่า แต่ อาหารจานด่วนนะคะ ผัดกะเพราเขาก็ กินกันนะคะส่วนมาก ผัดกะเพราหมูกะเพราทะเลกะเพรา เนื้อกะเพรา หมึกกุ้งนะคะ นานๆกินก็อร่อยค่ะ เราจะทำ นิดเดียวนะคะ จานเดียวนะคะ ขอสับหมูก่อนนะคะเพื่อนๆ สับเองถึงจะอร่อยนะคะสับหมู ถ้าเป็นหมูบดนี่มันก็ มันก็ไม่เหมือนเราสับเองเนาะหมูบดที่ซื้อหมูบดมานะคะ มันจะมามีมันเยอะนะคะ อาจจะเป็นไก่ร่วมด้วยก็ได้นะคะ หมูบดอ่ะ มันจะไม่ใช่เนื้อหมูร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เราทำมาซื้อมาสับเองเราก็มั่นใจว่าไม่มีเนื้อไก่ปนนะคะ เดี๋ยวขอสับหมูก่อนนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะ เราจะเอาควันมันออกก่อนนะคะ พริกนะคะ พริกเม็ดเล็กๆนะคะ พริกหลังบ้านเรานะ พริกเม็ดเล็กๆพริกขี้หนูเผ็ดๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างแล้วก็ตำนะคะ เนื่องจากเราแช่ช่องฟิตไว้นะคะ เขาแข็ง ตำกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ ตำพริกที่หลัง ตำพริกนะคะ ตำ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  ตำพอเละพอแหลกนะคะไม่ต้องละเอียด พอบุบบุบ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ กระทะตั้งไฟนะคะเราก็ใช้น้ำมันหมูนะคะน้ำมันหมูก็ประมาณหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อน กว่าๆนิดๆนะคะ เปิดตัวดูดก่อนนะคะน่าจะฉุนมันฉุนมันฉุน ใส่พริกกระเทียมค่ะ ฉุนไหมคะเริ่มฉุนแล้วนะคะเพื่อนๆฉุนออกนอกจอไหมเอ่ย กระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ก็จะผัดจานเดียวไม่ใช่จานเดียวแล้วนะคะเพื่อนๆเยอะนะคะเพื่อนๆหลายคนเนาะ <laughs> พอผัดแล้วมันก็เยอะนะคะ ได้เยอะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ให้กระทะเขาไหม้ค่ะ แม่ครัวแม่ครัว ก็ยีให้หมูเขาแยกจากกันนะคะหมูสับ เพิ่มน้ำนะคะ เติมน้ำลงไปให้เขามีน้ำนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงนะคะหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะคะ โรยไปเลยเนาะ เพิ่มสีสันนะคะ ฉุนแล้วค่ะฉุนแล้วฉุนแล้วฉุนแล้ว เพิ่มสีสันให้ เนื้อหมูนะคะให้เขาเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ โอ้ ฉุนไหมคะเพื่อนๆฉุนไหมคะ หมดแล้ว โอ้โหฉุนมากฉุนมากฉุนมากน้ำมันหอยหมดแล้ว น้ำใส่ลงไปนิดนึง ไม่ไม่ทันได้ไม่ไม่ดูเครื่องครัวนะคะน้ำมันหอยเราหมด เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ใส่ ซีอิ๊วขาว กะเอานะคะ ซอสฝาเขียวนะ เราจะเพิ่มพริกไทยนิดนึงนะคะ เพิ่มความเผ็ด จากนั้นเราก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ชอบหวาน แล้วก็ ก็จะใส่ ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสรสดีรสหมูนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ ชูรสนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ชุนชุนมากชุนมาก ขอชิมนะคะ ขอชิม ชิมรสชาติ เติมน้ำตาล นิดนึงค่ะ นี่เราก็ใส่ดอกกะเพราได้เลยนะคะ ดอกกะเพรานะคะ ใส่หมดเลย แล้วก็ปิดแก๊สได้นะคะ ผัดกระเพราของเราก็เสร็จแล้วนะ หน้าตาก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ฉุนมากๆค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ <coughs> ฉุนฉุน ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่เขาชอบน้ำน้ำนะคะ ผัดกระเพรา ต่อไปทอดไข่ดาวนะคะ กินกับผัดกะเพราค่ะ ใส่น้ำมันหมูนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดกระทะนะคะไม่ให้เขาติดกระทะนะ เราจะทอดสองใบนะคะเพื่อนๆทอดสองฟองค่ะ ตอกไข่ดูก่อนนะคะกลัวไข่เสียนะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ กลัวไหม้นะคะ บรรจงนิดนึงนะคะไข่ดาวอันนี้ เพื่อความสวยนะคะบรรจงนิดนึงนะ <laughs> แตกแล้วลูกนี้ไม่สวยแล้วแตกแล้วนะคะ เพิ่มไฟนิดนึง ไข่ดาวอันนี้ใจร้อนไม่ได้นะคะ พิมพ์เขาสวยๆแต่เราเราทอดไม่ไม่สวยนี่ นี่กลับได้แล้วนะ ปึ๊บโอ้ย จึ๊บ บางคนเขาก็จะเอาอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันไม่สุกเราไม่ชอบนะคะ แม่ก็ไม่กินนะ ต้องกลับให้สุกทั้งสองด้านนะคะ ไข่ดาว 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 ชอบสุกๆนะคะ กลับไปอีกทีนึงค่ะ ถ้าใครไม่สุกก็พอได้แล้วนะคะ เป็นยางมะตูมเนาะ อันนี้ก็กลับอีกทีนึงนะคะ จืดว่ายกระเด็นกระเด็นกระเด็น ยังกระเด็นอีก พอแล้วพอแล้วพอแล้วปิดแก๊สไปเลย ก็ได้ไข่ดาว อันนี้ไม่สวยเลยนะ ไม่สวยเลยอันนี้นะคะ ส่วนนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ สวยสวยสวย เสร็จแล้ว ไข่ดาวสองฟองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปให้แม่นะคะ เสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราของเรานะคะ ผัดกะเพราไข่ดาวค่ะเพื่อนๆ จานนี้เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟให้แม่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปมาให้กำลังใจกันนะคะ เสมอเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ